ถ้าไฟดีสีตรงแสงไม่เพี้ยนนะครับ รับรองว่าแค่สมาร์ทโฟนของเราก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยงามแบบนี้แล้วครับ แสงสวยมาก ไปดูรูปภาพทั้งหมดที่ได้จากตัวสมาร์ทโฟนกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาจัดแสงถ่ายภาพอาหารกันนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ในวันนี้ที่ผมอยากจะมาถ่ายนะครับ ก็คือคอนเซปต์ของอาหารญี่ปุ่นหรือว่าซูชินั่นเองนะครับ พวกอาหารที่มันเป็นซูชิอย่างเงี้ยมันเป็นพวกสีส้ม แบบพวกแซลมอน พวกปลาหมึก พวกปลาอะไรต่างๆ ไข่ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีส้มนะครับ ผมอยากให้มันตัดกับพวกอุปกรณ์แล้วก็พื้นหลังที่เป็นเป็นแบบสีดำเลยนะครับ ก็อุปกรณ์นะครับ วันนี้ที่เราจะนำมาถ่ายกันแน่นอนครับ ก็คือตัวสมาร์ทโฟนนะครับที่มันสามารถหยิบขึ้นมาถ่ายได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดแสงสวยอะไรสวยต่างๆเนี่ยจัด prop ดีๆนะครับ จัดแสงสวยๆเนี่ยสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็ถ่ายออกมาได้สวยงามนะครับ setup ไฟในวันนี้นะครับ ง่ายๆเลย คือผมจะใช้ไฟแค่ดวงเดียวบวกกับตัว softbox นะครับ ไฟในวันนี้ที่ผมเลือกมาใช้ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็คือตัว Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งมันมีกำลังวัตต์ไฟที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ key light นะครับ เพื่อให้แสงกำเนิดหลักไฟ fill light นะครับ เราจะใช้เป็นตัวแผ่นโฟมตัวนี้ชิงแสงจากตัวไฟหลัก main หลักของเราเนี่ยโดนกระทบโดนตรงนี้ปุ๊บ เพื่อเปิดเงาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หรือว่า fill light นั่นเอง วิธีการจัดครับ ที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือเอามาเลียดกับโต๊ะเลยครับ ประมาณนี้เลย โดมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น เก้าสิบเซนติเมตรนะครับทะแยงมาด้านหน้านิดนึงนี่อันนี้คือตัวไฟ เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ บวกโดมไปแบบนี้นะครับ คอนเซปต์ในวันนี้ที่เราต้องการก็คือต้องการเป็นแนวโทนดำเพื่อทำให้ตัวซูชิเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเลย เด่นขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ grid ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ grid ช่องตารางตัวนี้เพื่อให้แสงนะครับมันไม่ฟุ้งมากเกินไป ไม่กระจายมากเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับ เมื่อเราจัดที่พื้นที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีดำตามที่เราต้องการแล้ว แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่จัด prop นะครับ แน่นอนว่ารูปที่เราได้เนี่ย มันก็จะดูแสนธรรมดานะครับ ที่อยู่ในถาดแบบนี้ ธรรมดาเกินไปนะครับ อันนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาจัด prop ให้เขานิดนึงนะครับทำให้ตัวซูชิเนี่ยมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ เริ่มจากเซตแรกนะครับ ผมจะถ่ายเป็นการใช้จานยาวดำแบบนี้นะครับ ถ่ายสามชิ้นแบบง่ายๆก่อนเลยครับ วางไว้ อันนี้เราจัด prop เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาลองถ่ายกันนะครับ ยังไม่ใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปิด grid ตัวตารางของตัวกล้องนะครับ ให้เรียบร้อย เราจะได้จัดพวกองค์ประกอบต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะใช้จุดตัดเก้าช่องตรงนี้นะครับ มาช่วยในการจัดเซตของเราแบบนี้ จิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็ลดแสงมานิดนึงครับ พอได้แล้วเราก็กดถ่ายครับ ครับแล้วก็ลดแสงลงมาโฟกัสให้เรียบร้อยครับกดถ่าย ในการจัดองค์ประกอบเนี่ยผมจะให้ชิ้นแรกเนี่ยอยู่ตรง จุดตัดด้านล่างนะครับแล้วก็ชิ้นบนสุดเนี่ยจะอยู่ที่จุดตัดด้านบนนะครับแล้วก็ซูชิชิ้นตรงกลางเนี่ยจะอยู่ตรงช่องตรงกลางนะครับแบบนี้ อันนี้คือจัดแบบไม่มีพ็อปมากนะครับเราก็ได้รูปมาแล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็ไปแต่งสีแต่งสันนะครับเพิ่มเติมได้เลยแค่นี้เราก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งเซตนะแบบนี้เลยเอาพวกตะเกียบเข้ามาเสริมในฉากนะครับแล้วก็ไอ้ที่รองแก้วที่มันเป็นสันๆแบบนี้ก็เอามาใช้ได้ครับไอ้ของพวกนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยราคาค่อนข้างถูกเพราะว่าไปเดินไอ้ร้านมือสองญี่ปุ่นมานะครับเขาก็จะมีพวกอย่างเงี้ยพวกที่มันเป็นแนวของอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยครับเราสามารถเข้าไปเดินเลือกซื้อได้เลย ถ่ายเป็นมุม top ครับแบบนี้จิ้มโฟกัสไปก่อนครับแล้วก็จับลดแสงลงให้เรียบร้อยครับใช้จุดตัดเก้าช่องนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับว่าอยากจะจัดพ็อปแบบไหนเหมือนเดิมครับเวลาจะกดถ่ายเนี่ยผมก็จะใช้จุดตัดเก้าช่องนะครับเป็นหลักนะ ตัวชิ้นแรกตัวชิ้นสุดท้ายนะครับให้มันอยู่ในจุดตัดนะมันจะได้ดูสมมาตรนะครับจิ้มเข้าไป จับลดแสงนิดนึงครับอันนี้เราก็จะได้รูปภาพมาอีกแนวหนึ่งแล้วนะครับซึ่งรูปภาพที่เราได้มาเนี่ยแทบจะใช้ได้แล้วถ้าเกิดเราเอาไปแต่งเติมเพิ่มสีสันขึ้นมานิดนึงนะครับก็ใช้ได้เลยนะ ต่อไปเราจะเริ่มจัดพวกพ็อปต่างๆเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นเอาจานนี้นะครับไปเป็น background ด้านหลังก็ได้แล้วก็หา ตัวซูชิของเราสักหนึ่งชิ้นนะครับมาเป็นพระเอกหลักของเราเป็นพระเอกหลักของเรา แบบนี้ครับ วางไว้เลยเป็นหน้าฉากนะครับได้แล้วครับปุ๊บแล้วก็เอาพวกพ็อปต่างๆเนี่ย มันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ เวลาเราถ่ายไปเจอพ็อปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะเลย ที่สำคัญนะครับคือเรื่องของการเเพิ่มลดแสงนะครับมันจะช่วยให้เราได้รูปภาพที่แสงดีขึ้นนะครับถ่ายไปแบบนี้นะครับเป็นมุมใกล้ก็ได้เพราะว่าพอเป็นมือถือเนี่ยมันง่ายครับมันง่ายมากเลยมันมีทั้งเลนส์กว้างเลนส์ใกล้เลนส์ไกลนะครับเราสามารถโฟกัสแบบใกล้ๆได้โดยที่เราเนี่ยแทบไม่ต้องใช้เลนส์หลายตัวเลยนะครับแบบนี้นะนะครับเราก็ได้มาอีกแล้วครับจากตัวสมาร์ทโฟนนะแค่นี้เอง ก็ค่อนข้างคมชัดนะครับแบบนี้เลยเซตไฟเนี่ยคือผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะใช้เป็นเซตไฟนี้เลยแล้วก็เอาตัวซูชิของเราเนี่ยหันเข้าหาแสงเอาครับเวลาเราถ่ายเนี่ยถ้าเกิดแสงมันดีนะครับเวลาเราถ่ายมานะครับเราก็จะได้ตัวภาพที่คมชัดถึงเราจะใช้เป็นตัวสมาร์ทโฟนก็ตามนะครับอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองทำภาพเบลอๆกันนะครับโดยใช้ไปที่ภาพถ่ายในโหมดภาพถ่ายบุคคลนะครับแบบนี้นี่ครับอันนี้คือโหมดภาพถ่ายบุคคลนะครับนี่ผมเลื่อนลงมาให้มันเออขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับคือโฟกัสเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนี่คือภาพถ่ายในโหมดภาพถ่ายบุคคลนะครับของตัวกล้องสมาร์ทโฟนตัวสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้เขาทำออกมาได้ค่อนข้างเจ๋งนะครับแค่นี้เราก็ได้ฉากหลังละลายสวยๆแล้ว ไม่ว่าเราจะถ่ายเป็นมุมใกล้มุมไกลนะครับขอแค่แสงดีนะครับแสงดีอย่างเดียวพอไฟสีตรงนะครับไม่ว่าเราจะใช้เป็นสมาร์ทโฟนหรือว่าใช้กล้องใหญ่ถ่ายเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานถ่ายออกมาได้แบบสวยงามเหมือนมือโปรนะครับขอแค่มีแสงไฟที่ตรงนะครับสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ถ่ายออกมาได้แบบเจ๋งๆแบบนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวเราจะถ่ายกันไปแบบยาวๆเลยไปดูภาพทั้งหมดที่เราได้กันครับ และนี่นะครับคือรูปภาพทั้งหมดนะครับที่ได้จากตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับแค่ไฟดีแสงดีนะครับสีไม่เพี้ยนแสงไม่เพี้ยนเนี่ยแค่สมาร์ทโฟนของเรานะครับก็สามารถที่จะถ่ายรูปออกมาได้เหมือนมือโปรมากๆเลยนะครับแล้วยิ่งเป็นการจัดไฟแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะถ่ายงานได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับฟ้าร้องแดดออกฝนตกนะครับหรือว่าจะมืดค่ำแค่ไหนเราก็สามารถที่จะถ่ายงานได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือข้อดีนะครับของการจัดไฟถ่ายในสตูดิโอแบบนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคในการถ่ายภาพแบบไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วสวัสดีครับ